เก่านี่แหละ เอาคนนี่แหละ
เมื่อวานนี่ได้
อืมบ่ได้ไปนำแต่กระตอดนี่แหละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนทีมงานบ้านน้องซิโนพี่น้องทีมงานแม่น้องดำ
สบายดีพี่น้อง
โพด
พ่ออีกแล้วพ่อกันอีกแล้ว
อัน แล่นแจ้นั่นแจ้นี่อยู่
เจออีกแล้วมาเจอเด็กแนว เขาที่ที่บาทเนี่ยเจ็บเอวก็เจ็บ อะไรวะ ไปเด้อคุณเหล่ว่าเอื้อยไปไปเด้อเฮ้ยไปให้ร้านเต็งไงเด้อเฮ้ย ก็จะให้ค่าน้ำมันเต็งบ่
หาเอาติ๊บเข่าวขึ้นที่ หาเอาติ๊บเข่าวได้กินขึ้น
เองไปบ่ได้เองย่างบ่ได้เองย่างบ่ฮอด
ก็ให้ดำหนึ่งใส่ได้ไปแล้ว
เห็ดกินแล้วล่ะ
ไป ย่างบ่ฮอดเมื่อย
กูเห็ดจะเที่ยงคืนมีแต่อีดำผักต้มแล้ว
อืม
กูคั่วให้แล้วไปเลย
ให้น้ำมันขั้นละห้าบาทเด้อว่ะ
อืม
เออเขาใหายอยู่ดอก เขาแล้วรถเขาบ่ใหาย รถปกติจะปืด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 เอ้าแน่งนี่แห้งเลยไว้ไว้ว่ะมันสิบ่ฮอด
อืม
โอ้ย กูดุบทั้งเตยทั้งรองอีกแล้วเนาะว่า
อันผู้หางานว่าสิให้ค่าน้ำมันบ่
เออเองว่า ให้ค่าน้ำมันเองย่างไปนั่นบ่ฮอดไปให้ร้านเต็งแหน่เฮ้ยเอ้ยเพิ่นว่า อืมเองย่างบ่ฮอดว่ะ ขี่รถไปเขาจะให้ค่าน้ำมันอยู่ดอกเพิ่นว่า เออให้ค่าน้ำมันกับบ่หลายดอกเอาคันละเก้าบาทว่ะ คนเก้าคน รถสี่คันอัดกันไป อืม บ่มีมันไว้เพ่ง เนี่ยบ่มีเห็นแล้วเอาน้ำมันมันบ่มี
คงบ่มีเนาะ
อืมหูบ่มีก็บ่ตีมแล้วมันบ่มี
มีทองคำบ่ได้กระตานี่ข่อยหลักแล้วได้
ไปไปดำเบิดไปกินกันเถอะ
หลักแล้วได้ทองคำในกระตานี่
โอ้ย เอาหลดแล้วจะเอาจะคำ
เพื่อเพื่อนเพื่อเที่ยงบัดอยากได้หันไปกินช่วยมันก็บ่อยาก
แม่มากินห่มพี่เนาะ
เออ
คันธนาก็บักใหญ่
แถมไปเล่นอีกเสียเงินอีกเสียเอ้ยกูนะว่าน
อืม
หาสิบพันผู้
<laughs> ลูกทั้งเตยทั้งหลองบ่หำ หำนั่นแล้วเอื้อยเอาเงินให้พะยังไว้ยืนให้แม่ใหญ่
เงินน้ำหน้าโลกาน่ะเมิดพอดี
บ่บ่ได้เบิดดอกอันนั้นเงิน
พิเศษ
เงินนอกระบบดอก
โอ้
เอาของเขามาในเฮือนนะนางแคทน่ะก็เอาเมื่อร้อยเช้า มาอีกช่องก็เอาเมื่ออีก
อืม
อืม
หาหกสิบพัน
อืม
อืม
มาน่ะก็เอาสิบพัน
อืม
ไปไว้หอยเขาเอาตีเจ้า เขาเอาคืน
ก็เอาคืน
โอ้ยก็นอนหูได้เนาะเอ้ยนอนตัว
ทั้งมือทั้งตีนแล้วกัน
อืม ไปไปไปกินข้าวเนาะ
บัด บัดคำมาก็ไปเอาของเจตอด
เออเออ
หกสิบพัน
อืม
เอาเลยเลยอีดอก มันมือน่ะคอยเขาเอาคืนสตีบาทนี่ พอดีกัน
มื้อนี้ถือมานำอยู่แม่
จ้างมันเขาเงินพวกยัง
ไปชมกันแล้วอ่ะ
อยู่ในถุงพุ่นนะ
ว่าแล้วยายตอดเอาหน่อยแม่เอาหน่อยแม่ยายตอดว่ะ
เงินกูก็บ่ถืออีก
เงินก็บ่ถืออีกบ่แม่
กูบ่เล่นอีกมื้อนี้
ว่าน่ะแม่เอิ้นว่าแล้วนี่เก้าให้นี่เลย ทำก็ให้เมื่อแล้วก็ให้มึงสิให้กูเมื่อบ้าวันนี้จกอ้างเพิ่น
เออ โอ้ยว่าพื้นเก่าให้กันบ่แม่นให้น้อยปานใดเห็นเนาะ
บ่แม่นลูกมันเด้อแม่
แล้วเพ่นก็ให้เมื่อเพ่นเพิ่นว่า
บ่เขามันวิทย์นี่ก็ไข่ดอก
เออบ่นี่
เออ อันนั้นมันก็ให้น้อยลงแหลมลง
บ่คัน คันมันบ่แข็งบ่เป็นหยังดอกเฮ้ย
บ่ได้แข็งบ่ได้แข็ง
อะไรแต่ว่าวันใครก็บ่ได้แข้งมาสู้อะ ไปไหนเพ่งแข้งนะ
อืม แข็งกว่าหน้าหาดูดน้ำใส่อีกบ่
มันจะเป็นอะนะ แต่ว่าจะคาดร้ายสู้ว่ะบอกพวกพม่าเขานะเอาลบเดียว ทีมงานพม่าแล้วเห็นอีเพ่ง
อืม
พลาหูหู
อืม
โอ้ยลงมาผีนะสัญญาณหาย
แกงมาใหม่ให้บ่ดำก็ตับเป็ดใช่ปะ
แกงน้ำไม้ใส่น้ำยานางไง ใส่กระดูกงัวเมื่อวานนี่ห้าวนี่แกง อย่าดำทีเด้อเพิ่นว่าดำธรรมดา
อย่าไปบอกมันบักดินนั่นอย่าไปบอกมันดำห่างดำทีที่ว่าสิ
ตีไปโลดบ่บ่แคท
ฮะ
ตีไปโลด
เออ อย่าสุไปบอกมันห่างบักดินนั่น มันแล้วไว้อยู่มันหักบ่ได้เขา แล้วส่วนแม่บักดำมาลกก้าเมื่อคืนนี่บ่มาอีแม่เอ้ยในหน้าเฮาน่ะ เฮาบอกว่าขวมมาดอันขวมมาลกก้าเด้อแม่บักดำ ลาละ เปียกได้นะลูก สองสี่หกเจ็ด แปด
ผู้เดินปล่อยงัวเขาขากกันเลย
ว่ามันสิตายแต่ว่านี่กูโลดนะ แต่น้ำมันลิ้น ในอันอันนั้นพันว่า ใส่จะเต็มหัว
ทีมงานน้องซิโน่พี่เนาะ ดินมึงอย่าไถหน้าห้ามเด้อ
ไปดำ ไปดำดิ
โอ้ยสุเล่งกระดอลายเห็นว่ากะ
ที่บ่ได้
โอ้ยเล็กน้อยนึงก็คืนรถเฮา
เออ
แค่
อันนี้เอาจนว่าซ้ายขาด <laughs>
ไปกรุงเทพนะมาเลย
ดิน มึงได้ส่งมึงได้หมวกยุ มึงได้หมวกยุ
แต่ไม่คุยผม
บ่
ชื่อชื่อไทยเหรอชื่อว่าไทยเหรอ เรียกหมวก
บ่ <laughs> คันได้หมวกแล้วหมวกมาเอ่ยใส่ <laughs> คันได้หมวกแล้วหมวกมาเอ่ยใส่
ไปไปไปตอนนี้ไป
โอ้ยมันก็ย่านโพดเห็นว่ากะ
จะให้แต่ละคนบอกบอกคือกันจะคนเนาะ
คนอยู่บ้านนั่นน่ะนะป้อที่ที่สวมเพื่อนเขา พันธจาน
เกได้ไม่เกได้มาดิเอ้า
ฮะ
จะกินหมดเลยแคทเกได้ไม่เกได้
ฮะ
เขาเขานี่เงี้ยเขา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 นี่
เกียร์หนึ่งครั้งนี่ เออเอาขึ้นเทิงเกียร์หนึ่งนะ
สอง
เกียร์สองก็ลงหลุมไปพี่ เออเกียร์สองอัน หันกูบ่ตัวมึงได้
ชาร์จกับบีบีได้
<laughs> เออกูบ่ตัวมึงดอกเกียร์สามมาทางนี้ฮะเออไปโลดแม่นกูบ่ตัวมึงดอกนั่น
ลกเด้อไปใกล้ต้นเสือกนะ เด้อมาดำหน้าซ้อมพ่อเมียอยู่บ้าน
ใบแง้ง
ตรงคะแนนครับตัวเจ้าค่ะค่ะ
<laughs> อีร้อยน่ะใส่อันนี้คักแน่หักบ่เอากะมาเต็ม
เอาเต็มแล้วมันนะ
โอ้ย อยู่มาใกล้ๆนี่
ต้องแห้งกับแห้งได้ฝนตก
เนี่ยค่ะแล้วนั่งแสกเลย
ใช่ อีแม่นะ แม่ อันใดลูก
เอามันก็ขึ้นได้
อยากเมื่อนอนแล้ว บ่ได้เห็นหยังดอกอยากเมื่อนอนแต่มาฮอดพุ่น แม่ แม่อีร้อยว่าให้เจ้าว่าเจ้านั่งแส่แม่ อีร้อยว่าให้เจ้าว่าแล้วนั่งแส่อีกแล้ว <laughs> นั่นนั่น
กูก็มานำหลังเขา
<laughs> อันใดลูก มาห้ามขึ้นทันใด โอ้ยเมื่อนอนบ่ เมื่อบ่ ฮะ เมื่อนอนบ่ เมื่อนอนเถียงต่วนสบายดีป้าลุงนะลูก สบายดี โอ้ยตกได้หันลูก ตกได้นะ
เอ๊ะ
ตกไดทางหลัง
ฮะ
มาห้ามขึ้นได้ใช่คือขึ้นได้
นี่
จุดนั่นนี่
เออ
ว้าย
อยากโยน